โอเค สวัสดีครับครับกับ Ragnarok Online GGT ครับ ปั๊บกำลังจะหมดวันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับธาตุครับ สมัยก่อนยุคก่อนไม่แน่ว่าผมจำผิดหรือว่ามันเป็นอย่างนั้น หรือว่าผมจำถูกก็แล้วแต่ แต่ที่ผมจำได้ก็คือ เวลาธาตุที่แพ้ทางกันอ่ะ มันจะเกิดผลชัดเจน อย่างเช่นในแมปนี้มีตัวใช้ skill เวทธาตุน้ำคือ Water Ball ซึ่ง รุนแรงมาก เออ มันก็ drop ของดีนะ คือนอกจากไอ้แมวน้ำนี่แล้วก็ มีอีกก็ เออมอสโคเวียครับ ที่เราจะไปฟาร์มเงินกันแรงๆกันนะ มันก็มี Water Ball เช่นกัน แต่ก่อนผมก็จำได้ว่าถ้าเป็นมันเป็นธาตุที่แพ้ทางกันนะ ธาตุน้ำมันแพ้ธาตุลม ถ้าเราใส่เกราะธาตุลม เราจะโดนธาตุน้ำเบาเบาลงอย่างชัดเจน เยอะมาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ยุคนี้เหมือนมันจะเปลี่ยนไปครับ ก็คือ ธาตุเดียวกัน ตีใส่กันจะเบาลง เยอะที่สุด ส่วนรายละเอียดอื่นๆไปศึกษากันเอาเอง <laughs> เอาด้านนี้ก่อนแล้วกัน ใส่ทูน่าจะหมดหรือยัง รีวิวทันไหมวะ โอเค อีกหกนาทีทัน ก็เดี๋ยวรีวิวอันนี้ไปด้วยเลยแล้วกัน อันนี้ใส่เกาะธาตุน้ำครับ ก็โดน Water Ball ครับ ธาตุน้ำเช่นกัน เหลือยี่สิบห้าเปอร์ครับ ก็ไม่ไม่ไม่กลัวแล้ว เพราะแต่ก่อนจะมา map แมวแมวแมวน้ำเนี่ย ก็คือโดนทีก็คือตายนะ ถ้าเป็น job หนึ่งมา คือไม่ส่วนใหญ่เราก็ ถ้าเราเลี้ยงเลือดให้มันเต็มตลอดก็รอดอยู่ แต่ถ้าแบบเหลือแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ชุดเดียวตายครับ อ่ะ มาแมวน้ำก็คุ้มอยู่นะ อันนี้เพิ่งมา เบื่อเบื่อไม่รู้จะไปไหน นี่ก็ไปหาล็อกเพิ่มเหมือนกัน ก็เป็นว่ามันโดนเบาลงชัดเจน แล้วแบบสบายๆเลย แล้ว Water Ball แมวน้ำกับ Water Ball จากมอสโคเวีย มอสโคเวียจะมีสองตัว ก็คือไอ้ตัวที่ราคากลางๆนั่นแหละ อุซาร์กับบาปยากะ มี Water Ball ทั้งคู่ สองตัวนั้นมันจะ แตกต่างจาก Water Ball จากแมวน้ำตรงนี้ <coughs> ก็คือมัน มันต้องเลือดน้อยๆก่อนมาถึงจะคิดจะไล่ Water Ball ใส่เรา แต่แมวน้ำนี่มันเห็นหน้ามันใส่เลย และ Water Ball จากแมวน้ำ ร่ายเร็วมาก สองวิ คือเริ่มแบบเราเดินไปหามอนแล้วเราจะมีจังหวะคิดใช่ไหม ก่อนจะตีต้องจัดท่าทางก่อนถึงจะทุบได้ โอ้โห กูโดนชัวร์ๆโดนตลอด แต่ก่อนเอาโจรมาก็เอาตัวไหนมามันก็โดนนะครับ ฉะนั้นก็อาจจะเป็นตัวที่แบบตีไกลๆ skill ได้เรื่อยๆพวกแบบ อาจิไม่ต้องมี แล้วก็ strength แล้วก็ skill อัดพวกสายหอกอะไรพวกเนี้ย แต่ Knight มันก็ต้อง ขั้นสองนะ คือขั้นหนึ่งมันแทบไม่มีตัวมาสู้กับไอ้นี่เลยครับ นักธนูก็ได้ครับ แต่ต้องเบิ้ลทุกครั้ง ก็มาได้นะ นักธนู แล้วก็เอาเตรียมธนูธาตุลมมา คือถ้าจะไปโจมตีก็ต้องเอาตัว ชนะธาตุไปนะ แต่ถ้าจะป้องกันก็เน้นธาตุเดียวกันกับ skill ไปไปลองดูความแรง เอ๊ะ รีวิวไว้นี่ก่อนละกัน ครับ ก็มันซื้อมาแล้วนะ มันมี auto bash ครับ ก็ bash มันจะมีติด stun ด้วย ตีธรรมดาก็ติด stun ด้วยเหรอ เออ ใช่ ก็มั้ง ก็ติดบ่อยอยู่ บ่อยเลย และรวมถึงเราจะโดน skill พิเศษด้วย ในนี้มีมีบอกว่า น่าจะสถานะ freezing นี่แหละ ก็คือมันจะ เดินช้าประมาณนั้นแหละ อย่างอื่นก็ไม่ชัดเท่าไหร่ ไม่ทันอ่าน skill skill ก็หายไปแล้วครับ เอ้ย debuff ก็หายไปแล้ว สองสามวิเอง แต่ก็น่ารำคาญอยู่บางจังหวะที่เราแบบจะแย่งตีกับบอทนะนะ คุ้มค่าจะซื้อไหม จะเช่าไหม ก็เอามาลองเล่นๆก็ได้ครับ แต่บอกกันตรงก็ธรรมดาครับ คือตอนนี้ก็ตีตัวทั่วๆไปไง แล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ ถ้าเป็นตีตัวยากกว่านี้มันก็น่าจะชัดเจนกว่านี้อะ ไปลอง Water Ball ครับ อ่ะ ไล่บอกนี่ไงเห็นปะมันไล่เร็วไง ครับ ก็แค่นี้เองครับ เนี่ย stun นะครับ โอ้ ก็แก้เบื่อได้นั่นแหละ ผมก็เล่นซ้ำๆแล้วมันเบื่อ <laughs> ผมก็ต้องหาอะไรเล่น แต่ Water Ball ก็เท่าที่เห็นนะครับ เบาลงมาก ไอ้กาลาปะโกะนั่นก็เพนกวินนั่นก็ มีเหมือนกันนะ และแมวน้ำนี่ครับ เนี่ย อยากไล่กูก็ไล่เลือดกูเต็มกูก็ใส่ <laughs> จะแตกต่างจากมัสโคเวียครับ มัสโคเวียต้องเลือดลดสักหน่อยหนึ่ง คือ ซื้อไหมเสื้อ Swordfish นะครับ ก็ ผมเจอต่ำกว่าล้านครับ ผมซื้อมาสองล้านอะ <laughs> ก็ถ้าแบบ เกงในรูก็เจ็ดแปดแสน แล้วก็เสื้อสักล้านหนึ่งคุณก็ได้ราคาถูกกว่าของผมแล้วครับ ค่าไปคืนเดียวราคาหายไปครึ่งหนึ่ง บางวันเจอต่ำต่ำกว่าล้านอีก ก็ถ้าจะลงมอสโคเวียก็ติดไว้หน่อยก็ดี มันจะดีตรงเวลาเราเจอตัวแพงๆใช่ไหม เราก็จะกลัวว่าจะโดน Water Ball ยิงตามหลังก็จะตีตัวเก่าให้มันตายก่อน แต่พอคุณมีเสื้อ Swordfish นี้แล้วอะเนี่ยอยู่ดีก็ไล่เนี่ยโอ้โหโคตรน่ารำคาญเลย พอคุณมีเสื้อ Swordfish แล้วอะก็ ทิ้งได้ได้เลยครับเราไม่ถึงตายครับปั๊มเลือดทัน นี่ฮะดูดิครับ ผมไปตีไอ้เคเลเวลมากกว่าพวกมันเกือบสิบเวล แบบชิวๆเลย แต่พอมาแมวน้ำนี่สิ โอ้โห คือมันก็สมควรของแพงนั่นแหละเพราะมันสู้ยาก ปั๊มหน่อยเดียวอะ ปั๊มเลสมันเริ่มไม่ค่อยขึ้นแล้ว โอเคครับ สตันติดเรื่อยๆครับแบสติดเรื่อยๆคือถ้าจะไปสู้ตัวยากๆอะผมว่าใช้อาวุธ เช่าเกาะแมวก็คุ้มนะ ก็น่าลอง แต่ถ้าตัวแบบเรื่อยๆอย่างเงี้ยซึ่งที่มาเก็บตัวเรื่อยๆเพราะ เจ็บครับ อ่ะผมก็สายนี้นะเรื่อยๆไป เก็บสักเจ็ดสิบแปดสิบก็พอละ ไปเล่นตัวอื่นบ้างแก้เบื่อ อ่ะแล้วตอนนี้ผมไปไหนต่อนะ หกแปดแล้วนี่หกแปดผมเล็งจะไปที่ไดแอดครับนี่ครับ คือก็เข้าดันกลางของ โคโมโดเนี่ยแหละฮะ โคโมโดมันจะมีดันสามอันใช่ไหม อันขวาก็จะออกมาทางออกขวาอีกก็ออกมาทาง เคเล็ก กิ้งก่า ซิลแมวน้ำอีกแบบแล้วก็ซีออเตอร์ก็คล้ายๆกันนั่นแหละแต่ที่แพงก็คืออันนี้ซีออเตอร์เนี่ย ส่วนถ้าจะไปดันไดแอดนะครับก็คือไปอันกลาง แล้วก็ออกขวาหน่อย มันจะมาโผล่ที่ไดแอดเลยนี่ครับช่องวาร์ปแดงนี้ตรงนี้นะครับ จะมาโผล่ตรงเนี้ยเดินงงหน่อย เออบอทมีบอทไม่น่าจะมีครับเพราะคนคนไปเล่นระวังยังจะตายห่าเลยครับ สู้ยากมากครับมันโจมตีไกลครับ มีอะไรแพงครับคือมัน drop ของที่จะไปลงดันมอสโคเวียครับ และที่ผมไปโดนมานั่นแหละหลักแสนนั่นแหละ คือจำเป็นต้องซื้อเพราะจะไปหาเองบางทีมันเหนื่อย เนี่ยครับล็อกเนี่ยโดนไปสามสิบอัน อันละสองพันได้ คุณจะฟาร์มแล้วไปขายอัน อันอันละห้าร้อยมีคนรับทันที แต่คุณจะไปนั่งขายเองก็ได้ ตัดราคาชาวบ้านเขาก็ได้ แล้วแต่สะดวกใจครับแล้วผ้าแมวน้ำก็เช่นกัน คือยังไงก็ ว่างอ่ะไม่รู้จะไปตีอะไร เออแล้ว drop อีกอันก็คืออันนี้ ทอล์กไวนี่ครับก็ใช้เหมือนกัน อยู่ใน map เดียวกันนะอันนี้ drop จากไดแอดตีไกล ไดแอดตีไม่ไกลมากครับเป็น ตัวผู้หญิงอะธาตุไม้ เป็นเถาวัลย์ขึ้นชัดๆเลย ส่วนไอ้ล็อกนี่ drop จากไอ้ตัวต้นไม้พ่นไฟตีไกลสุดๆ และที่เหลือก็เป็นพวกลิง ไม้แท้ก็ไป drop จากตรงนั้นนะครับ จะ drop ง่ายกว่าเยอะเลย เห็นวันนั้นก็ไปเจอเขาตีอยู่ไม้แดง ไม้แดงเหมือนมันจะไม่ drop แล้วมั้ง มันกลายเป็นของ rare แล้วไง drop ก็คือแบบ ศูนย์จุดห้า เปอร์เงี้ย โอ้โห หาไปเถอะ ไปตีจากแบบนั้นคุ้มกว่า ก็ใครเล่นกับเพื่อน สองสองสามคนเนี่ย ผมแนะนำให้แบบจะหาเงินนะ ลองไปดูครับ คือมันตีไกลครับ เอาพีไปหนึ่งตัวครับ ใส่พูม่าครับ พูม่านิวม่าอะไรนะ ที่กันจมโจมตีไกลจบเลยทีเดียว แล้วมันไม่ค่อยมีคนด้วย ผมไปตีคือคือแบบแทบไม่ได้หยุดพักเลยครับ ปั๊มเลือดยาวเลย <laughs> โคตรเหนื่อย เป็นแบบที่เหนื่อย อยากไปอยู่แต่คิดตรงนี้ต้องคิดว่าจะลากพีทแบบเกาะไปดีไหมวะ มันจะไหวไหม คือไปเมื่อกี้คือเรดโนวิดเรดก็ สี่ร้อยขวด ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหมดแล้ว จ- จนต้องกลับอ่ะ กลับก็เดินยากครับ เพราะเหมือนมันเกิดเรื่อยๆเลย คือเพิ่งเดินไปแบบเลี้ยวได้สองเลี้ยวอ่ะ ยังไม่ได้พ้นมุมซ้ายบนเลยอ่ะ เนี่ยยังอยู่แค่ตรงนี้เองอ่ะ จอมๆตรงเนี้ย แล้วก็เดินวนข้างล่างแล้วก็เลาะน้ำขึ้นมา เละหมดแล้ว <laughs> แล้วก็เข้าไปข้างในเจอโกโกเลมอีก ไอ้พวกโกเลมหินอะไรเนี่ย โกเลมน้ำเงินน่ะ ตีไกลอีก โอ้โห เกือบเหมือนกัน แต่แมปนั้นก็เป็นแมปที่น่าสนใจสำหรับเล่นกับเพื่อน คนไม่เยอะ หรือจะไปเพื่อนเยอะ แต่ก็แยกกันตีก็ได้ครับ มีพีทไปคอยคู่ด้วย ได้เก็บในเลเวลด้วย ก็ในช่วงเลเวลประมาณนี้นะ น่าจะอยู่ทนๆอยู่ยัน แปดสิบ ก็ได้ครับ คือถ้าไม่แน่ใจในราคาของก็แนะนำให้วาร์ปไปดูเขาขายของที่มอสโคโคเวียกัน เนี่ยวาร์ปมอสโคเวียก็อยู่แถวๆนี้แหละ หมื่นหนึ่ง ไป save ไว้ตรงนั้นก็ได้ครับ ในเมืองตรงนั้นยัง save ได้อยู่ แต่ลึกกว่านั้นในดันเนี่ยหน้าดันอย่างเงี้ย save ไม่ไม่ไม่ได้ละแต่ save แถวๆนั้นได้ ก็ลองไปดูราคา ดูว่าถูกถูกสุดเท่าไหร่ และสนใจจะล่าไหมกับ map นี้ drop ล็อกกับท็อกไวเนี่ย ล็อกใช้ สามสิบ อัน ที่จริงไปตีในมอสโคเวียก็ได้ล็อกเหมือนกันนะ เออนั้นมันน่าจะง่ายกว่าแหละ แต่ถ้าแบบตรงนี้คือคุณแทบจะไม่มีคนแย่ง มันน่าสนใจตรงเนี้ยก็คือแบบเล่นแบบชิวๆไง เนี่ยมัน คือบอทยากครับ น่าจะยากสุดๆเลย มันตีไกลไง แล้วเข้าใจใช่ไหมว่ากว่าจะเดินไปถึงอะ แล้วมีบางจังหวะผมโดนสี่ตัวลุมครับ ยิงไกลล้วนๆครับ คือต้องไปแบบมุมซ้ายตัวหนึ่ง ลงมาล่าง กลับกลับไปขวา ขึ้นไปข้างบน กว่ากว่าจะตีหมด สักพัก ยังไม่หมด มีมาตีเพิ่มอีก โอ้โห ปั๊มกระจายครับ แต่ถ้ามีพีทไปด้วย มีเพื่อนไปช่วยก็มันก็จะง่าย แล้วก็ของผมว่า คุ้มค่าเหนื่อยนะ โอเค ผมบัฟผมใกล้จะหมดแล้วนี่ สิบสอง ชั่วโมง อ๋อ ใช่ หมดวันที่ ยี่สิบแปด ครับ ก็ ใกล้จบแล้วช่วงนี้ก็คูณกันก็ลงให้สนุกครับ เต็มที่ไปเลย แล้วหลังจากนี้มีอะไรที่น่าสนใจก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกที ผมก็ซื้อหมวกบัฟโฟจูเนียร์มารอแล้วเดี๋ยว น่าจะรอหมดคูณนะเดี๋ยว ก็คงจะค่อยลอง อาจจะวันจันทร์วันอังคารเนี่ย คือวันนี้มันน่าจะเยอะครับ เพิ่มเติมนะแล้วกันเนอะ คือมอสโคเวียชั้นสามนั่นน่ะ ก็มีบอทนะ บอทมันก็ดี มันไม่แจม มันไม่สนใจไอ้ตัวเขียว มันก็ทำหน้าที่ของมัน ก็คือมันถูกตัวเขียวตี มันก็ไม่สนนะ มันเห็น มันไม่ใช่เล็งตัวนั้นเป็นตัวแรกไง มันตีทุกตัวครับ โดนลุมถ้าไม่เยอะ มันก็สู้สู้ต่อ ถ้ามันเยอะเกิน มันก็วิ่งหนี เวลาไปแจมตัวเขียวมัน มันก็ไม่สนใจครับ ไม่มาโกรธอะไร คือถ้าเป็นผู้เล่นเจอไอ้ตัวเขียวอะ ไอ้ตัวแพงอะ มันก็ต้องพุ่งเข้าไปตีใช่ไหม แต่บอทไม่ บอทช่าง แล้วก็โอเคก็ได้ แต่ วันนั้นเมื่อวานก็เป็นวันที่สามชั่วโมงได้ไม่ถึงล้าน ได้แค่แปดแสนครับ ก็น่าจะจากบอทนั่นแหละ คือหลายๆจังหวะเราไม่เจอมอนเลย ไม่เจอมอนที่ว่างเลย แล้วพอเจอบางทีมันเยอะ จนไม่สามารถจะตีได้ ก็น่าจะจากบอทเช่นกัน และผมก็ตรงนี้มันขึ้นช้าแล้วครับ แต่ก็ต้องลงมาลงมาตีเพราะ ผมไปเค ด้านด้านบนนี้ บอทแบบ ค่อนข้างแน่นเหมือนกัน แน่นมาก น่าจะเกิน ยี่สิบ สิบตัวนะเกินแน่ แต่ คือในแมปนี้สัก สิบห้า ก็น่าจะพอแบ่งๆกันได้อยู่ แต่เกินอย่างนั้นมันเริ่มแน่นแล้วก็คือหลายๆจังหวะเราจะ ที่จริงมันไม่ควรจะถึงสิบแหละ มันก็ไม่ถึงขั้นแบบไม่มีตีหรอก แต่มันไม่เพลินไง เราเคยแบบเราสามารถตีแบบสิบตัวรวดคนเดียวได้สบาย นาทีเดียวจบอย่างเงี้ย แต่นี่บางทีนาทีหนึ่งเดินเจอสองตัว มันก็รู้สึกเสียดาย skill ของเรา <laughs> ก็ตรงต้องไปหาตัวยากๆตี แต่ตัวยากๆแล้วก็จะเปลืองเปลืองปั๊มหน่อย โอเค อาวุธหาย คงหายแล้วนะ ใส่ธรรมดาแล้วกันครับ จากตีไวก็ไม่ก็ไม่ต้องใส่โล่นะครับ โล่ทำให้ตีช้า เออ แล้วก็เล่นพ่อค้าแม่ค้าดีไหม ถ้าจะไปเล่นสายบู๊มันก็ดีตรงมันขนของได้เยอะนะครับ แต่ก็มันค่าฟรีมันก็ไม่เยอะเท่าสายโจร ก็จะโดนตีหนักหนักอยู่ แล้วก็แบบเลือดเด้งอะไรแบบนี้มันก็ไม่ค่อยมี ถ้าจะเน้นตีเร็วตีแรงเนี่ยนะ แล้วจะให้แรงก็ up skill ครับ ผมก็มาอะดรีอะดรีนาลีน rush ก่อนเลย ก็คือตีเร็ว เร็วจริง เร็วชัดเจน เพิ่มให้ปาร์ตี้ด้วยเว้ย แต่ต้องเป็นประเภทขวานและกระบอง แล้วก็มาอัพนี่ไม่ได้ตีอาวุธนะครับ ก็มันจะเพิ่ม Attack หนึ่ง และความแม่นยำอีกหนึ่งต่อหนึ่งเลเวล สิบ เลเวลก็เพิ่ม Attack สิบ แม่นยำสิบ ต่อไปก็คิดอยู่ว่าจะไปทางไหน ไอ้พวกกรีดนี่ต้องไปทำเองนะ ก็ดูแววแล้วคงต้องต้องไปทำเองนั้น นั่นแหละครับ เพราะถ้าจะเอาฟรีอ่ะ มันก็ต้องขึ้นเป็น high high class ก่อน รวมถึงที่ class Revolution ก็ต้องไปทำด้วย เป็นเป็น skill หมู่ คือแต่ละตัวมันควรจะมี skill หมู่ติดตัวครับ เพราะหลายๆจังหวะถูกลุมจะวิ่งหนีทุกครั้งมันก็ไม่น่าจะใช่เรื่อง ก็พอได้อยู่แหละ พอยังไงพ่อค้ามันก็ skill มันก็เหลือๆ เอส พี ก็เหลือๆ ที่เหลือก็พวก power touch ตีแรงขึ้น เสี่ยงอาวุธแหกก็ไม่ต้องกลัวหรอก แต่ถ้าไปเป็นตี้ก็ไม่ควรกด เพราะโดนเพื่อน ตีแรงขึ้นก็จริง แต่มีโอกาสแหก แต่เราซ่อมเองได้นะ เอาเอา steel ติดตัวไป แต่ที่เหลือก็มันคือไปตี้กับคนอื่นนะ บางทีความไว้ใจอะนะ คือเป็นผมผมก็ไม่ยอมให้ใครก็ไม่รู้มาซ่อมหรอก อาวุธแสนหนึ่งเนี่ย ถูกๆก็เถอะ แต่โดนปล้นไปแสนหนึ่ง อยู่ดีๆก็โดนปล้นไปแสนหนึ่งอะ มันไม่ใช่เรื่องแน่ แต่ถ้าไปกับเพื่อน เออ โอเค กดตามสบาย แต่ไปแบบตี้มั่วๆอย่างเงี้ย ต้องระวังหน่อย อันนี้ตีทุกขนาดให้เป็นร้อยเปอร์ก็ได้อยู่ ให้ตี้ด้วยนะ เออ มันควรจะกดอันนี้นะ แต่เท่าที่เห็นแม่งกดอันนี้เว้ย เหมือนจงใจอ่ะ คือแบบ กดสองรอบด้วยครับ <laughs> กดเสร็จเดินมาอีกครึ่งฉากมันกดอีก อันเนี้ยขึ้นบ่อยชัดเจนเลย แม่งจงใจนั่นแหละ ก็ระวังด้วยแล้วกัน เจอพ่อค้าแบบนั้นแบบกดบ่อยผิดปกติอ่ะแบบ แล้วกดแต่อันนี้ด้วยนะ กดแต่ power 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 touch ด้วยนะ อันอื่นไม่ยอมกดนะ อันนี้เพิ่มตี้ไม่ได้ไหมแต่ damage จะ เต็มที่ คือเหมือน dex เต็มอ่ะ ก็คือแบบ damage จะไม่แกว่ง แต่ก็ยังติดเกาะอยู่ แล้วไม่ใช่การ crit ถ้า crit มัน damage มันจะเบิ้ลไปอีก แต่ damage ก็แกว่งอยู่ ยังหักโน่นหักนี่อยู่ Weapon Perfection ครับก็ เนี่ยซ่อมได้ครับ ซ่อมของตัวเองได้ ฉะนั้นกด Power Touch ก็ไม่น่ากลัว แต่อาจจะต้อง set macro สักหน่อยนึง ก็คือพอได้จังหวะก็คลิกปุ่มเดียวแล้วกด ทุก skill เลย ตึ๊ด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 สี่ชุด ทีเดียว เพราะมานั่งกดเองทีละอันบางทีก็อาจจะ เบื่อ <laughs> อาจจะรำคาญ โอเควันนี้ครับจบแค่นี้แล้วก็เล่นให้สนุกครับ เลเวลกันให้เต็มที่ หลังจากนี้ก็ดูการแก้บอทคือถ้าเล่นเรื่อยๆกับเพื่อนครับ ได้ครับสบายๆ ยังไงตอนนี้ก็ไม่แข่งกับใครแล้ว รวมถึงถ้าอยากรวยก็ ลงมอสโคเวียครับนะหาของเองก็ได้ บางส่วนที่เหลือก็ไปซื้อเอา แนะนำให้ลงสร้าง rogue หนึ่งตัว ไปลงเลย อัพ status แบบที่ผมอัพนั่นแหละ อยู่ได้สบายๆ แล้วก็ชุดก็ เกงในธาตุน้ำเนี่ยจบ อาวุธก็ของฟรีอี อีเดนสามชั่วโมงล้านไป กดแต่ยาเร่ง โคตรคุ้ม เออ พีทหนึ่งหนึ่งตัวด้วย คือถ้าไปกับเพื่อนยิ่งเยอะก็ได้เหมือนกันนะ ก็ พีทหนึ่งตัวก็เพื่อนก็คุมไปหน่อย ที่เหลือก็นะ คุยกันเอาเองแล้วกันนะ แต่ถ้าเล่นคนเดียวก็ได้อยู่ครับสามชั่วโมงล้านไม่มีเงินซื้อของในตลาดอยู่แล้วล่ะ ไอ หมวกบาโพจูจูเนียผมก็รับได้มาตอนที่ สามจุดห้า ก็คงจะตกอีกแหละ แต่อยากได้แล้วไง ก็ซื้อไปก่อน ตอนนี้เงินก็เกลี้ยง แต่มันหาได้เรื่อยๆครับ สามชั่วโมงล้าน แล้วแต่เราจะทนไหว ทนปวดหลังนั่งเล่นได้สักแค่ไหนเท่านั้นเอง โอเค วันนี้ก็จบจริงๆดีกว่า สวัสดีครับ